สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน แม่ใหญ่ Jeab มาแล้วจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่ Jeab ก็ได้ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกนะคะเด้อพี่น้องเด้อ กินกับอันเห็ด เห็ดตะปุคือเก่าล่ะค่ะ เห็ดตะปุเกาหลีค่ะ แล้วก็เห็ดดอกใหญ่ๆค่ะ เห็ดดอกใหญ่แล้วก็ใบมะระ หมูกรอบ หนังหมูนะคะ บ่รู้มันสิกรอบบ่กรอบค่ะ อากาศเย็นแฮงค่ะพี่น้อง แล้วก็ไอ้ถั่วพู พริกหวาน ไอ้นั่นคือเก่าล่ะค่ะ หอมแขกค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักกาดน้อยค่ะพี่น้อง ผักกาดน้อย ผักกาดน้อยค่ะ น้องเห็นบ่คะ ผักกาดน้อย หนังหมูกรอบค่ะ บ่รู้ว่ามันจะกรอบบ่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทอด <laughs> อากาศมันเย็นค่ะพี่น้อง อยู่ข้างนอกนะคะ เกาหลีอากาศเย็นแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆไปนำกันค่ะพี่น้อง แม่ใหญ่ Jeab ก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อค่ะเด้อ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ใหญ่ Jeab นำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง มา มาแซ่บๆไปนำกันค่ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง บักพริกโอะๆค่ะพี่น้อง มันจั่งแซ่บค่ะ พุ้นนะ เส้นข้าวปุ้นนะคะ อ้วตัวคือเก่า ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นอ้วตัวคือเก่าค่ะ พุ้นนะ ตั้งบักหลายเด้อเนี่ย เป็นกิโลพุ้นเด้อนี่พี่น้อง มาแซ่บๆไปนำแม่ใหญ่ Jeab ค่ะ กินกับผักน้อย กับหมูกรอบ บ่รู้มันสิกรอบบ่เด้อนี่พี่น้องเด้อ ย่านบ่กรอบอยู่เด้อค่ะ โอ้ ฟังเสียงด้วยค่ะ อากาศไม่เย็นนี่ค่ะพี่น้อง ถ้าออกมานั่งกินอยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้อง มันมีหม่องไปกินแล้วมันเย็น มื้อนี้ฝนก็ตกรินๆเนาะค่ะ บ้านเฮาตกรินบ่เนาะ อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเนาะค่ะ อากาศมันหนาวแล้ว ขออนุญาตเงยกล้องหน่อยนึงนะคะ ม้วนผักใส่ค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆไปนำแม่ใหญ่ Jeab เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พริกติดมือค่ะพี่น้อง กินกับหอมแขกเด้อค่ะพี่น้องนะ มาพี่น้อง เส้นอวดตัวคือเก่าค่ะ สะออนเส้นข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง ยอดมะระใกล้สิวายแล้วค่ะพี่น้อง มันย้อนแสงบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่น้อ สะออนข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง เบิ่งน่ะ อากาศมันเย็นแล้ว น้ำก็อยากสิเย็นแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เริ่มสิแข็งแล้วเด้อค่ะ <laughs> เนาะ อย่างให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ ทางนี้จะเป็นเฮ้าเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเฮ้า เป็นบ้าน บ้านแม่ยาย Jeab ค่ะ บ้านพัก เพิ่นนั่นเฮ็ดเฮ้าขวมบ้านไว้เด้อค่ะ บ่แม่นอยู่ในเฮ้าเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเฮ้าขวมตู้คอนเทนเนอร์ไว้ค่ะ บ้านเฮาอากาศเย็นไปเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ